รุมสับรถไฟฟ้าสายสีแดงอ่อนบางซื่อตะลิ่งชันสายสั้นไปไม่ถึงชานเมืองจริงที่ตั้งสถานีเข้าถึงยากค่าโดยสารแพงรอรถไฟนานหลากหลายกระแสมากๆที่มารุมสับรถไฟฟ้าสายน,นี้กันเมื่อวานเบนไปทดลองนั่งมาแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นดังที่เขาว่ากันจริงหรือไม่ใครอยากมันรอดูตอนถึงสถานีการบางซื่อคืองงมากงงไปหมดเลยว่านี่คือเกิดอะไรขึ้น อ่ะทุกคนเข้าประเด็นกันเลยคือรถไฟฟ้าสายสีแดงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวแดงเข้มอย่างรังสิตบางซื่อหรือว่าแดงอ่อนอย่างตลิ่งชันบางซื่อเนี่ยก็ล้วนแต่มีกระแสที่ไม่ค่อยดีเนี่ยออกมาเป็นระยะๆะะเลยทุกคนก็เดี๋ยวในวันนี้เนี่ยเราจะมาค่อยๆชำแ่แหละประเด็นที่เขารุมสับกันว่ามันจะจริงหรือเปล่าโดยการที่เบนเนี่ยไปพิสูจน์ด้วยการทดลองใช้จริงมาเลยซึ่งรถไฟฟ้าสายสีแดงเข้มที่จากรังสิตมาบางซื่อเนี่ยน้องปลายเคยทํารีวิวเอาไว้ away. ในทิกตอกแล้วก็ไปหาชมกันได้นะส่วนวันนี้เนี่ยเบนจะขออนุญาต ไปทดลองนั่งเป็นตัวสายสีแดงอ่อนก็คือสายตะหลิงชันมาบางซื่อกันและก็ขอมาพิสูจน์ความจริงทําไมแบบทาพูดแบบนั้นคาับอมรินทร์ทีวีเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังกันว่าความจริงจะเป็นอย่างไรด้วยฟ้าที่เขาจวกกันแต่ละประเด็นเนี่ยมันจริงแท้แค่ไหนอ่ะไปเริ่มกันเลยรูทที่ไปทดลองนั่งกันครับทุกคนก็อย่างที่บอกว่าเป็นสายตาหลิงชันไปบางซื่อนะซึ่งวันที่เป็นไปคือเมื่อวานวันที่13มีนาคมนะครับทุกคนเป็นวันอาทิตย์เป็นช่วงบ่ายๆนั่นแหละอันดับแรกเลยทุกคนการไปตัวสถานีเนี่ยตามคลิ เหมือนที่เขาว่ามาใหม่นะครับส่วนตัวเบนคิดว่าถ้าเป็นคนที่อื่นแบบเบนอย่างเงี้ยยากในแง่ของความไม่รู้ที่ตั้งตัวสถานีนะคือเบนเนะี่ยมาจากเส้นราชพฤกษนะ์เนาะแล้วก็ตัวสถานีเนะี่ยเขาไม่ได้อยู่บนถนนเส้นหลักเลยแต่ไปอยู่บนถนนเลียบทางรถไฟมันเดาไม่ได้เลยว่าจะต้องเข้าทางไหนทุกคนถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เปิดแบบมาหรือไม่ได้รู้ตำแหน่งตัวสถานีคร่าวๆอยู่แล้วนะส่วนในแง่ของถ้าเป็นคนระแวกนั้นเนี่ยเข้าใช้งานยากไหมส่วนตัวเบนคิดว่า ถ้าเป็นคนแถวนั้นเนี่ยมันก็เดินได้จริงแหละแต่ว่าคนแถวนี้เนี่ยมันน้อยมากนะทุกคนถ้าเกิดดูในคลิปเนี่ยก็คือมีแต่บ้านแนวราบซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีรถหรือไม่ก็มีวิธีการเดินทางแบบอื่นที่ใช้เป็นประจํากันอยู่แล้วครั้นจะให้คนที่ในระแวกไกลหน่อยมาใช้งานดั่งความตั้งใจเดิมไม่เขาจะให้คนในฝั่งสารยาในฝั่งพุนทธมณฑลเนี่ยมานั่งรถไฟฟ้าสายนี้เข้าเมืองเนี่ยก็จะวนกลับไปที่ข้อเดิมคือตัวสถานีเนี่ยเขาไม่ได้อยู่บนถนนเส้นหลักฉะนั้นเนี่ยคนจากชานเมืองในส่วนทีีี่ไกกกลลจาาาาตงันนนอออปเ็ะดิททมสบ ด้วยความที่เขาเป็นสถานีปลายทางุกคนอันนี้ไปไม่รู้นะแต่ถ้าความต้องการคืออยากให้คนจากชาตเมืองเนี่ยมาโดยสดยารโดยรถไเข้ากรุงเทพแต่ไม่ทําอาคารจอดแล้วจอดเหตุผลเพราะคิดว่าคนในละแวกนี้จะขี่จักรยานหรือเดินมาใช้งานดังที่สำนักข่าวได้รายงานไว้เนี่ยส่วนตัวคิดว่า มันข้านกันและลานจอดรถที่มีอยู่เนี่ยก็น้อยมากทุกคนอ่ะทุกคนดูเลยมีเท่านี้จริงๆกะด้วยสายตาที่เป็นลองดูเนี่ยจอดได้ประมาณสัก 30- 40ถึงคันเท่านั้นเองแล้วก็ตัวลานจอดรถเนี่ยก็เป็นลานกลางแจ้งด้วยอันนี้เช็คพอยต์แล้วนะเรื่องตัวที่ตั้งสถานีเนี่ยไม่ค่อยสะดวกจริงทุกคนวงเล็บสถานีตลิ่งชันทีนี้ส่วนต่อไปทุกคนเดี๋ยวเราเข้าระบบกันเข้าสู่ตัวสถานีกันนะตัวสถานีเนี่ยขนาดค่อนข้างโอเคเลยเข้ามาก็เป็นโถงเปิดโล่งแบบนี้นะมีกาวีให้นั่งคอยซึ่งร้อนมากทุกคนแต่ให เป็นตู้จําหน่ายตั๋วที่ไม่มีคนใช้เพราะว่าคนน้อยมากจริงๆและทุกคนเนี่ยก็เดินไปซื้อกับพนักงานในตู้จําหน่ายตั๋วที่เป็นไม่ใช่ตู้กดอะไปซื้อตรงนั้นกันเนาะปลายทางนะครับทุกคนที่เป็นจะนั่งไปในวันนี้เนี่ยคือจะไปบางซื่อจากตลิ่งชันก็จะผ่านสถานีบางบำรุผ่านสถานีบางซ้อนและเข้าสู่บางซื่อ3ามสถานีที่เ็นจะนั่งผ่านไปอ่ะขอหยุดคลิปพุทเทิไว้ตรงนี้สักแป๊บหนึง่งเดี๋ยวกลับมาดูเรื่องราคาหน,น่อยเรื่องราคาเนี่ยเบนไม่ขอเปรียบเทียบกับรถไฟฟ้าสายอื่นเลยนะเอาแค่สายสีแดงอ่อน หมายความว่าเขาไม่ใช่รถไฟฟ้าที่จะสามารถต่อตรงไปยังแหล่งงานได้เลยคนส่วนใหญ่จําเป็นจะต้องไปต่อรถไฟฟ้าสายอื่นเพื่อเข้าไปตามแหล่ง CBD ไปตามแหล่งงานหรือไปยังสถานที่ที่เขาต้องการหมายคือสามสถานีเนี่ยเขาไม่สามารถนั่งแค่นี้แล้วไปทํางานได้หรอกเบนมองว่าถ้าสามสถานีราคา35บาทแล้วต้องต่อสายอื่นด้วยราคาค่อนข้างสูงสมมติเบนเป็นคนที่ อยู่แถวนั้นเลยอยู่แถวสถานีเลยเป็นสามารถเดินไปใช้งานได้เลยเดินไปใช้งานปุ๊บเบนต้องการอะอยางไ่ทำงานชิดลมซึ่งอยู่รถไฟฟ้าสายสีเขียวใช่ไหมทุกคนเบนจะต้องนั่งรถไฟฟ้าสายสีแดงอ่อนเนี่ยเข้าไปที่บางซื่อราคา35บาทซึ่งยังไม่รวมราคาที่เบนจะต้องไปต่อ MRT สายสีน้ําเงินเพื่อไปเชื่อมต่อสายสีเขียวที่หมอชิดอีกทุกคนนึกออกไหมถ้าเกิดว่าเบนต้องนั่งรถไฟฟ้าสต่อ อันนี้คือไม่สะดวกแล้วจะพูดว่าไม่สะดวกก็ไม่ถูกคือมันก็สะดวกแหละลง่ของการคอนเน็กกันไปเรื่อยๆแต่ราคาเนี่ยมันจะสูงมากนะใส่สีเขียวตอนนี้ก็ราคาค่อนข้างสูงเสียเงินก็ต้องเสียอีกต้องมาเสียสีแดงอีสา5บาทอีกสู้เบนนั่งรถตู้หรือว่ารถประจําทางเนี่ยเข้ามาที่หมอชิดและต่อรถไฟฟ้าสายสีเขียวมาชิดชิดลมเลยไม่ดีกว่าหรือตามนั้นเรียกว่าแบกรับค่าใช้จ่ายกันพอสมควรสําหรับคนที่ทํางานกลางเมืองนะก็ไม่มีคอมเมนต์อะไร ตามนั้นเล่าให้ฟังในเฉยให้ลองกลับไปคิดดูอ่ะจบเรื่องราคากันไปที่นี้เรามาเข้าสู่ระบบกันต่ออ่ะรันทิปต่อได้เลยจ้าเป็นก็จ่ายเงินและก็รับเหรียญมาทุกคนเป็นเหรียญกลมๆสีดําหน้าตาเหมือนตัว MRT เลยใช้งานแบบเดียวกันนะพอเข้าระบบปุ๊บก็จะมีป้ายบอกทางชัดเจนอันนี้ดีมากลงบันไดเลื่อนไปใต้ดินเพื่อไปโผล่อีกแพลตฟอร์มหนึ่งเข้าชานชาลาเนาะทางเดินมีความวังเวงเล็กน้อยแต่พอขึ้นมาอีกฝั่งก็เจอรถไฟจอดรออยู่เลยราวกับรู้ว่าวันนี้คอนโดนิวจะมาอันนี้ก็ค,ค,คือคิดไปเองที่ รถไฟเนี่ยสภาพมันก็ยังใหม่แหละเขาเพิ่งเปิดได้ไม่นานเนาะแต่ว่าเบนก็เห็นว่ารถไฟฟ้าสายสีแดงอ่อนเนี่ยมีการออกแบบบางส่วนที่ไม่เหมือนกับรถไฟฟ้าสายอื่นๆด้วยเช่นมีที่เก็บของทางด้านบนเหนือศีรษะนะทุกคนแล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็มีพื้นที่นั่งมากกว่ารถไฟฟ้าสายสีอื่นๆด้วยคือมีตรงตำแหน่งระหว่างตัวประตูกับตัวจุดเชื่อมต่อข,ของขอบวนด้วยก็นั่งได้มาสักง4 5หนาคนนะอันนี้ก็ดีมากๆส่วนบริเวณอื่นๆทุกคนก็จะเหมือนกับรถไฟฟ้าทั่วไปเลยจอแสดงเส้นทางก็มีมาให้ราวจับราวยึดอะไรต่างๆก็ตามมาตรฐานเลย ที่นี้เริ่มออกเดินทางกันทุกคนเป็นนั่งเราอยู่ประมาณสักสินาทีได้ก็ออกเดินทางประตูปิดปึ้งตอน15บหนาฬิกาเป๊ะเลยทุกคนบ่ายสามผิพอดีซีดีรวมผู้โดยสารทั้งขบวนเป็นนับได้ประมาณ7ท่านเท่านั้นตรงนี้ก็จำนวนคนตามที่เห็นเลยตัวรถไฟเนี่ยเคลื่อนตัวออกจากสถานีด้วยความเร็วที่เรียกได้ว่าหูดับหูดับแับไม่เลยหูดับเลยก็คือตัวขบวนเนี่ยทำความเร็วได้ถึงใจมากอันนี้ชอบทุกคนแต่ถ้าใครที่ไม่เคยนั่งอาจจะต้องหาอะไรเกาะหน่อยเป็นนั่งอยู่บนเก้าอี้นะด้วยความที่เขาเร็วมากเห็นท บอกว่า160กิโลเมตรต่อชั่วโมงในบาง <Wow. S 1> ช่วงอันนี้เป็นไม่แน่ใจว่าในช่วงนี้จะใช่ไหมนะแต่มันเร็วจริงๆจากใจคนที่ไม่ได้นั่งรถไฟฟ้ามานานอย่างเบนเนี่ยเบนรู้สึกว่ามันเป็นความเร็วที่น่าหวาดเสียหน่อยทุกคนถ้าเกิดว่าไม่ชินเนี่ยก็อาจจะมีความแบบตกใจได้บ้างและก็รถไฟสายนี้นถือจะมีแค่3สถานีนะแต่ว่าความเร็วแต่ละช่วงของเขาเนี่ยไม่ได้คงที่นะก็จะมีช่วงที่เร็วมากๆเร็วปกติและก็ช้าลงหน่อยด้วยตัวสถานีห่างกันพอสมควรทุกคนก็นั่งพักเลยแหละจากตัววติิ่่่่งงงงงชาาาาาานนะะมกบรรรุะระหเ,เหหททีียย็็อแจ แต่ว่าเป็นแนวราบเกือบทั้งหมดเลยคนเนี่ยน้อยแม้จะเป็นตัวสถานีบางบึงหรือบางซ่อนที่ประ, change, ะดุอินเตอร์เชนกับรถไฟฟ้าเอ็มอสายสีม่วงก็ยังมีคนน้อยจริงๆทุกคนจนกระทั่งเดินทางมาถึงสถานีกลางบางซื่อนั่นแหละเป็นใช้เวลาทาั้งสิ้น15นาทีทุกคน <Wow. S 1> แบบเป๊ะเลยอ,อันนี้ขอชื่นชมว่าเขาเวลาเรื่องเวลาเลยเขาเป๊ะมากจริงๆก็พอถึงปุ๊บก็มีเสียงประกาศบอกว่ารถไฟฟ้าขบวนนี้จะสิ้นสุดการให้บริการที่สถานีบางซื่อนะแต่ว่าสามารถเชื่อมต่อไปยังเอ็มอทีหรือว่ารถไฟฟ้าสายสีแดงฝั่งเหนือคือสสีดดเ้้้มไ่วนนก็ เ็นบอกตามตรงว่ามีความงงนิดๆอันนี้อาจจะเป็นเพราะเบนเนี่ยไม่ได้ศึกษามาอย่างถี่ถ้วนนะต้องขอไปด้วยแต่เบนไม่รู้มาก่อนว่าการเปลี่ยนขบวนมันจะทําได้ยากเนื่องจากต้องเปลี่ยนขบวนไปอีกชาติลาหนึ่งเลยคือปกติแพลตฟอร์มไรฟ้ามันจะเป็นแพลตฟอร์มใช่ไหมทุกคนแล้วก็เป็นรางวางคู่กันใจเบนคิดว่า มันน่าจะต้องเดินข้ามไปถึงเลยหรือเปล่าแต่ไม่ใช่อาจเดี๋ยวมาดูคลิปต่อซึ่งส่วนนี้ทุกคนพอเบนลงจากรถไฟฟ้าขาบวนที่เบนนั่งมากับเพื่อนอีกประมาณ10ชีวิตเนี่ยเบนเจอรถไฟฟ้าอีกขบวนจอดอยู่ตรงข้ามกันเลยซึ่งโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยเบนเข้าใจว่าเบนสามารถเดินข้ามแพลตฟอร์มไปต่อรถไฟฟ้าที่จอดอยู่ตรงนั้นได้เลยเพื่อที่จะนั่งเป็นสายสีแดงเข้มไปทางฝั่งรังสิตแต่ไม่ใช่เว้ทุกคนเราต้องลงไปด้านล่างก่อนเพื่อจะไปหาต่อว่าแพลตฟอร์มไหนชานชาลาไหนที่จะไปรังสิตซึ่งไมม่ีป้ายยบออกเลดู สัตว์ที่เป็นถ่ายมาคือทุกคนเดินกันช้าๆเดินกันงงๆมองซ้ายมองขวาเดินผิดเดินถูกเอ๊ะเธอจะไปทางไหนต่อ MRT ลงตรงนี้ไหมออกทางนี้แล้วจะสามารถไปต่อรถได้ไหมไปลังสิตไปทางไหนต่อคือทุกคนดูมีคาถามในหัวทั้งหมดคือมันเหมือนพวกเราเคว้งเลยอะทุกคนอันนี้ยิ่งใหแล้วว่ามันเชื่อมต่อยากจริงป้ายมีแต่ป้ายมันไปอยู่ใกล้กับจุดเชื่อมต่ออยู่แล้วซึ่งถ้าเกิดเราเดินจนเจอป้ายอะเราก็รู้แล้วแหละว่าเราจะไปทางไหนต่ออะแต่เป็นคือเรียกได้ว่ามีป้ายแต่มันไม่ั่วถึงทุกคน เลื่อนจากตลิ่งชันเลยแล้วก็ชี้เลยว่าอะ FRT ตรงไปทางนี้นะถ้าจะไปบางซื้อไปขึ้นชราที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยคนจะได้ไม่ต้องไปเดินดูไปเดินหาให้มันวุ่นวายทุกคนคือทั้งสถานียังมีอยู่แค่2สายที่บริการตอนนี้อ่ะมันควรจะทําป้ายได้เลยแล้วก็อันนี้ขออน,นุญาตคู่นิดนึงอันนี้เป็นไม่ทราบนะว่าเหตุผลเขาคืออะไรอาจจะเป็นเหตุผลด้านเทคนิคหรือว่าอะไรก็ตามแต่เป็นแค่ ไม่เข้าใจว่าในเมื่อเราทําแพลตฟอร์มที่มีรางวางคู่กันอยู่แล้วเนี่ยทำไมเราถึงไม่สามารถทําให้รถไฟฟ้าที่จะไปรังสิตกับรถไฟฟ้าที่จะไปตลิ่งชันเนี่ยมาจอดบนแพลตฟอร์มเดียวกันได้เพื่อผู้โดยสารเนี่ยสามารถเดินเชื่อมต่อขบวนได้ทันทีอันนี้เ็นไม่แน่ใจนะว่าเป็นเรื่องของอะไรคือเ็นรู้สึกว่าถ้าเป็นจะต้องเปลี่ยนหรือว่าจะต้องให้คนผู้โดยสารเนี่ยเปลี่ยนสายรถไฟเนี่ยเขาควรจะต้องเปลี่ยนได้อย่างสะดวกที่สุดเพราะมันคือการแค่ท r นเฟอร์แบบจากขาบวนนึงไปอีกขบวนหนึ่งเองเขาไม่ต้องซื้อตั๋วใหม่ดด้้ววยยยยซําาากกก็ออจะะขใหเปลลีี่่นแแบบบบสสทมได้ ไมอันนี้คือขอร้องจริงๆอันเนี้ยแอบอยากพูดถึงตัวสถานีกลางมากกว่านี้แต่ว่าวันนี้เนี่ยเป็นขอในเรื่องสายสีแดงอ่อนดีกว่าแต่ขอยืนยันแล้วนะว่าการต่อขบวนต่อสายจากตัวสถานีกลางบางซื่อเนี่ยยากจริงเชื่อมต่ออ่ะมันไม่ได้ยากหรอกมันเดินถึงกันได้แหละแต่ขอป้ายชัดๆคือจบเลยทีนี้ค่ะกลับทุกคนเบนก็เดินไปคือเบนก็เดินไปหาจนเจอว่าซื้อตั๋วตรงไหนนะแล้วก็ทําทุกอย่างเหมือนเดิมเลยคือเดินไปซื้อตัว๋วบอกว่าจะไปตลิ่งชันแต่รอบขากลับเนี่ยเบนอยากจะทดลองรอดูว่าการ รถไฟฟ้า20นาทีเนี่ยมันนานแค่ไหน,นอ่ะก็ตามที่หลายคนบอกว่ามันนานไปไหมซึ่งเอาจริงๆมันก็นานจริงทุกคนอันนี้คือเป็นแบบไปเดินเล่นแปรรแมแล้วนะแล้วก็ตั้งจิตตั้งใจว่าโอเคฉันจะทําให้ตัวเองรู้สึกว่ารอคอยแค่20นาทีคือทุกคนต้องคิดภาพว่าเราจะนั่งรถไฟฟ้าไปตลิ่งชันซึ่งจะผ่านอีกแค่3สถานีแต่เราต้องรออีก20นาทีซึ่ง มันจะรอแบบไม่ทรมานเลยนะถ้ามีเก้าอี้ทุกคนให้เรานั่งสนิทหนึ่งอันนี้ทุกคนดูฟุตเทจค,คือเพิ่งสังเกตเลยว่ารถไฟฟ้าเนี่ยมาตรงเวลามีป้ายบอกชัดเจนแต่ ไม่มีที่นั่งให้รอในส่ตรที่เป็นแอร์เย็นๆเลยทุกคนคือด้านล่างเนี่ยเป็นพื้นที่โล่งหมดเลยที่นั่งรอเนี่ยกลับขึ้นไปอยู่บนแพตฟอร์มด้านบนซึ่งไม่มีแอร์และพอนับแล้วเนี่ยมีประมาณแค่15ที่เท่านั้นทุกคนอันนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าภาพที่เป็นเห็นเนี่ยผู้โดยสารหรือคนมาใช้บริการสถานีการบังซื้อที่ต้องนั่งกับพื้นเนี่ยไม่ได้ทำให้ผู้ที่มีอำน,นาจดูแลสถานที่นี้เนี่ยรู้สึกอะไรบ้างเลยหรืออันนี้ขอฝากคาถามไปว่า ขอริญาตเป็นจัดเก้าอี้หน่อยได้ไหมคือมีคนมาใช้เรื่อยแลวทุกคนนั่งพื้นน่ะทุกคนสถานีนี่คือแกรนด์สเตชันนะเราจะมานั่งขัดสมาธิกันตามมุมเสามันได้หรอเป็นภาพที่ดีหรอ,อที่ถามเฉยอ่ะโอเคเดี๋ยวมาสรุปกันก่อนการทดลองนั่งรถไฟฟ้าสายิีแดงออนวันนี้เป็นอย่างไรเอาเรื่องที่ชอบก่อนเรื่องที่ชอบเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของตัวขบวนทุกคนเป็นรู้สึกว่าตัวขบวนเนี่ยทำออกมาได้ดีอ่าพวกฟังก์ชันการใช้งานต่างๆที่นั่งเราจับละที่เก็บของต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างเหมาะกับการเป็นรถไฟฟ้าที่ต้องผ่าานนส นนแล้วก็ใช้งานเนี่ยค่อนข้างที่จะฟังก์ i o n a l เลยคือใช้งานได้อย่างดีเลยแล้วก็การเดินรถเนี่ยรวดเร็วถึงใจมากๆก,ก็คือ15นาทีจากตลิ่งชันไปบางซื่อแล้วก็ควบคุมเวลาได้ดีด้วยเข้าสถานีตรงเวลามากๆและอันนี้ให้เครดิตพนักงานที่สถานีการบางซื่อและก็สถานีตลิ่งชันด้วยพนักงานทุกคนเนี่ยบริการดีทีนุกคนนั้นแต่ว่ามีผูดด้โดยสารหลายคนที่มีความสับสนในเรื่องของการเปลี่ยนขบวนนะเห็นคุณป้าคุณลุงเนี่ยเดินไปถามพนักงานทุกคนตอบด้วยใบหน้ายิ้มแย้มทั้งพี่ๆรปภแล้วก็พนักงานขาตัััวอนนนี้พกงบริ ดีมากๆขอชื่นชมเลยแม้ว่าผู้โดยสารทุกคนจะดูงงมากจริงๆยินยันทีนี้สิ่งที่เบนไม่ค่อยชอบอันดับแรกทุกคนก็จะเป็นเรื่องของราคาเบนรู้สึกว่าราคาเนี่ยค่อนข้างสูงและคนส่วนใหญ่ที่ใช้สายสีแดงอ่อนเนี่ยจะต้องไปต่อขบวนไม่ว่าจะเป็นที่บางซ่อนกับสายสีม่วงหรือเป็นที่บางซื่อกับสายสีน้าเงินเขาต้องต่อขบวนหมดฉะนั้นเนี่ยราคา3 5บาทเบนรู้สึกว่าราคาค่อนข้างสูงเลยข้ราที่สองก็คือเบนรู้สึกว่าสายมันสั้นมากทุกคนมีแค่สีสถานีคือบางซื่อบางซ้อนบางบำรุงงแล้้ววกก็ตะิ่่่ััันนเาาบรูสึมยคอุท อันนี้ก็ขอยืนยันว่ามันยังไม่ครอบคลุมจริงๆเนื่องจากว่านอกจากจะสั้นแล้วเนี่ยโต๊ะสถานียังไปอยู่ในจุดที่มันไม่ได้มีชุมชนเยอะด้วยนะทุกคนและก็อีกจุดหนึ่งคือโต๊ะสถานีเนี่ยไม่ได้เชื่อมต่อกับการขนส่งสาธนารณะมากพอทุกคนเดินทางมาไม่สะดวกจริงๆเ้อต่อไปที่จอดรถในสถานีปลายทางอย่างตลิ่งชันเนี่ยน้อยจริงและก็เรื่องของการรอรถไฟฟ้าทุกคน20นาทีที่ต้องรอเนี่ยนานจริงแต่เหมือนเดิมถ้ามีที่นั่งรอที่สะดวกสบายอาจจะพอหย่นหยนให้ได้เรื่องต่อไปการต่อขบวนไป สายรังสิตอันเนี้ยไม่สะดวกเลยเป็นยังยืนยันว่าอยากให้อยู่ในแพลตฟอร์มเดียวกันอยู่นะแล้วก็เรื่องสุดท้ายป้ายบอกทางทุกคนที่บางซื่อเนี่ยอยากให้เอามาไว้ให้ใกล้กับคนที่ลงจักรถไฟฟ้ามาหน่อยถ้าจะต้องอยู่คนละแพลตฟอร์มจริงๆเนี่ยก็ทำป้ายให้ชัดเจนหน่อยแต่ถ้าสามารถย้ายมปไว้แพลตฟอร์มเดียวกันได้ก็สบายปัญหาตรงน,นี้ก็หมดไป ก็จะประมาณนี้ทุกคนสําหรับการทดลองนั่งรถไฟฟ้าชันเมืองสายสีแดงอ่อนตะลิ่งชันบางซื่อสั้นๆสาสถานีสีสถานีของเราก็มีหลายประเด็นที่มันรู้สึกว่าอ่ะขอแบบปรุงอีกนิดนึงได้ไหมแล้วก็มีหลายประเด็นที่มันรู้สึกว่าเออมันดีแล้วนะก็ให้คงอันนี้ไว้นะทุกคนใครที่ชอบคลิปนี้นะแล้วก็อยากให้เราไปรีวิวรถไฟฟ้าสายที่จะเปิดใหม่ในอนาคตสายไหนะก,ก็ลองคอมเมนต์มาสีชมพูสีเหลืองสีอะไรก็ลองคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้แล้วถ้าเกิดว่าชอบก็ฝาก <Yeah. S 1> กดไลค์กดแชร์กด s u b s c r i b กดกระด ให้กับคอนโดนิ้วของเราดูดุกคนคลิปหน้าเป็นจะมาทอกันเรื่องอะไรก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับวันนี้